สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่มารับชมคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาเบิ่ง รถดำนะครับกับแมคโครนะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ ใกล้ๆนะครับ ถอยเท่เลย นี่ครับวิ่งจากตรงแมคโครนั้นมาหารถคันนี้ครับผม หน้างานของเฮานะครับก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมเหลือแค่นี้แหละครับผม ก็สิเสร็จสิ้นนะครับภารกิจ งานดินนะครับผม นี่นะครับฟังนี่ก็ เก็บสโลปแล้ววังหันนะครับ ผมเก็บแล้วผมก็ย่างขึ้นมานี่นะครับผม เพื่อสิมารับดินนะครับ ต่ออีกทอดหนึ่งนะครับรถคันนี้เพิ่นสิโยนขึ้นมาให้นะครับ มาแล้วไอ้หลง พี่หลงเฮาถอยหลังมาแล้วครับผม เดินหน้าถอยหลังเท่เลยนะครับ มื้อนี้เหลืออยู่คันหนึ่งนะครับคันหนึ่งไปเฮ็ดแอร์ พี่หลงมาแล้ว พี่หลงร้อยเก้าห้าเกาะโบนะครับ มาฮอดแล้ว เดินหน้าถอยหลังนี่นะครับผมเที่ยวละร้อยนะครับ พ่อแลนบอครับพี่น้องครับ ใส่เกียร์เดียวนี่แหละเดินหน้าถอยหลังเที่ยวละร้อยหนึ่งนะครับ แลนมาสองมือแล้วนะครับผม กูเบโก้ สติกเกอร์ซิ่งนะครับ เพิ่นมาตัดใส่เองนะครับผม สีดำ เทไปน้ำตักออกไปน้ำนะครับผม มาเบิ่งพี่หลงยกดำครับ เดี๋ยวอีกสองสามมื้อนะครับผมก็สิได้ย้ายออกแล้วนะครับผม ไปเจอทีมงานใหม่นะครับผม อีกทีมหนึ่งนะครับกำลัง เปิดงานถ่ายอยู่นะครับผม รถดำกำลังเข้าคือกัน อยู่ทางอำนาจเจริญนะครับผม รถมันถอยหลังขึ้นโน่นนะครับผมมันเทบ่ออกนะครับผมก็เลยต้องใส่แมคโครกวดลงให้นะครับ พี่โบเบ้ สร้างฐานแล้วนะครับก็ สิไล่เก็บนะครับเก็บใส่ส่วนที่เหลือนะครับนี่นะครับ ก็สิเจาะน้ำใส่กันนะครับไล่ตักใส่รถไล่ออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็เสร็จนะครับภารกิจงานดินของเฮานะครับ ก็ คือสิแล้วนะครับผมส่วนที่เหลือก็ พวกถังพวกอิหยังก็เป็นผู้รับเหมาเพิ่นเฮ็ดอีกต่างหากนะครับพวกผมเฮ็ดงานดินอย่างเดียวนะครับ ก็สิได้ย้ายออกนะครับผมเสาเข็มเพิ่นก็เริ่มมาลงแล้วครับผม ชุดเสาเข็มนะครับ สำหรับงานของเฮานะครับก็สิแล้วนะครับ ถ้าฝนบ่ตกนะครับ ก็คือสิแล้วอยู่นะครับแล้วไวอยู่นะครับผม ย่านแต่ฝนตกมาอีกนะครับ เพราะว่าส่วนที่เหลือนี่เป็นงานสิบล้อนะครับ ล้วนๆเลย ถ้าสิบล้อแล่นบ่ได้ก็คือ บ่ได้ครับผม ดินบ่ออกนะครับ ดินออกบ่ได้ก็คือบ่ได้นะครับ เบิ่งพี่โกเบเฮานะครับ ตัก โยนดินขึ้นมาให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ บ่มีหยังหลายนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่นะครับผม ก็สิปิดคลิปนะครับไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ